การขับเคลื่อน SDG ที่ดีเด่น Best Practice โครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดยะลา โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลา สำนักงานเกษตรจังหวัดยะลา ได้ดำเนินโครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามแนวพระราชดำริจังหวัดยะลา ได้ดำเนินการบูรณาการของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงาน สำรวจและคัดเลือกโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายที่มีความพร้อม จัดทำคู่มืออบรมนักเรียน ครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ให้มีความรู้ โดยใช้ศูนย์ศึกษาการพัฒนา หรือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัด เพื่อนำไปสอนนักเรียน ด้านเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งอบรมความรู้ในด้านต่างๆ ทั้งระบบสหกรณ์และการจัดทำบัญชี พร้อมทั้งสนับสนุนสิ่งของ วัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตร พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ ให้แก่โรงเรียน การเก็บและนำผลผลิตจากโครงการเข้าระบบ บูรณาการสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน กิจกรรมประกอบอาหารกลางวัน และขยายผลการดำเนินงาน สู่ครัวเรือนและชุมชน ในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านบันดังดามา อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 2 ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 11 โรงเรียนต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนโครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามแนวพระราชดำริ
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ คุณครูทุกคนจะมีส่วนร่วม และก็ชุมชนจะมีส่วนร่วมในการมาดูแลและก็มาช่วยนะครับเกี่ยวกับเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ดังนั้น สิ่งที่ นักเรียนทำแล้ว นั่นก็คือพวกพืชผักต่างๆที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นผลผลิตจากนักเรียนทั้งสิ้นนะครับ นักเรียนจะนำสิ่งที่ นักเรียนปลูกนะครับ นักเรียนจะส่งไปกับอาหารกลางวันของโรงเรียนนะครับ ซึ่ง รายได้ จากการนักเรียนผลิตนี้นะครับ นักเรียนก็จะนำมาหมุนเวียนแล้วก็ทำบัญชีแล้วก็ส่วนเงินที่เหลือก็จะไปออมเก็บไว้ของแต่ละเทอมนะครับ
โรงเรียนต้นแบบแห่งนี้มีการบูรณาการทุกภาคส่วน ทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอ ครู ผู้ปกครอง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิ่งสำคัญคือการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียนภายในโรงเรียนทำหน้าที่เป็นยุวเกษตรกร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชาเนียมเจริญ ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 ค่ะ โรงเรียนบ้านบันนังดามาเข้าร่วมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แต่ละฐานทำให้หนูได้เรียนรู้ และมีทักษะด้านการเกษตร ได้ลองทำจริงทุกฐานค่ะ กิจกรรม ฐานการเรียนรู้ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีทั้งหมด 12 ฐานได้แก่ 1. ฐานถั่วงอกคอนโด 2. ฐานต้นอ่อนทานตะวัน 3. ฐานเลี้ยงปลา 4. ฐานเห็ด ฐานที่ 5 ฐานผักลงดิน ผักแคร่ ผักไฮโดรน้ำวน ฐานที่ 6 ฐานมะนาวบ่อ ผลไม้เข่ง ฐานที่ 7 ฐานผักเข่ง ฐานที่ 8 ฐานผักตะกร้า ฐานที่ 9 ฐานปุ๋ยหมักใบไม้ ฐานที่ 10 ฐานน้ำหมักชีวภาพ ฐานที่ 11 ฐานเลี้ยงเป็ด และฐานที่ 12 ฐานชันโรงค่ะ ซึ่งผลผลิตทางการเกษตร หนูได้เอาไปประกอบอาหารกลางวัน ให้นักเรียนทุกคนได้ทาน ทานแล้วรู้สึกปลอดสารพิษ ปลอดภัย ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้ ฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 12 ฐาน ยังมีการปลูกผักออร์แกนิก ประเภทผักสลัด มีการทดลองทำแปลงปลูกหลายแบบ ทั้งผักลงดิน ผักยกแคร่ ผักไฮโดรโปนิก คือการปลูกผักแบบไม่ต้องใช้ดิน แต่ปลูกด้วยน้ำที่ผสมกับสารละลายที่มีธาตุอาหารพืช
กระบวนการดูแลผักสลัดนี้มันก็ยากในการดูแลการปลูกการเก็บอะไรตรงนั้นมันก็ไม่ยากต้องดูแลให้ได้เก็บนั่นนะมันอยู่ตรงนั้นยากกว่าครับ
ผลจากการดำเนินโครงการ นักเรียน ครู และผู้ปกครอง ได้ร่วมทำการเกษตรในโรงเรียน และนำผลผลิตที่ได้มาประกอบเป็นอาหารกลางวัน เด็กนักเรียนได้รับความรู้ด้านโภชนาการ และด้านการเกษตรแผนใหม่ สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ ขยายผลสู่ครัวเรือนและชุมชน ซึ่งปัจจุบันจังหวัดยะลา มีโรงเรียนเข้าร่วมจำนวน 205 โรงเรียน ตามโครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามแนวพระราชดำริ